เสียบกุญแจคาไว้ที่รถโดยที่ไปร่วมงานแต่งงานก็ไม่ได้มีใครคิดว่ารถจะเกิดความถูกลักไป ผู้ต้องหาก็เดินผ่านหน้าบ้านก็เห็นกุญแจเสียบอยู่ก็ขับขี่ออกไป แต่ว่าจากจุดที่เกิดเหตุไปไม่ไกลมีกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านซึ่งท่านกำนันเนี่ยเป็นคนติดไว้เป็นคน ของเทศบาลเนี่ยกำทางร้านโรงเรียนติดไว้
หน้าหน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียน
ก็เป็นข้อมูลในการสืบสวนของเรา จนสืบทราบว่าผู้ต้องหาที่ปรากฏขี่ตามเนี้ย ชื่อนายวันลบ เพ็งวิพาทมีภูมิลำเนาอยู่ที่ อำเภอสมเด็จ ตำรวจชุดสืบก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจนทราบว่าผู้ต้องหาคนนี้อยู่บ้านที่กล่าวไปตรวจสอบนะครับ ปรากฏว่าไปเจอรถของผู้เสียหายที่ยึดไปจริงแล้วก็ พยานหลักฐานต่างๆที่เป็นเสื้อผ้าเป็นกางเกงเป็นรองเท้าเป็นอะไรก็ตรงกันก็จึงได้ตรวจยึดมานะครับเมื่อผู้เสียหายมาดูก็เป็นยืนยันว่ารถเป็นรถของตัวเอง นอกจากนั้นจากการขยายผลเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้ได้ลักรถคันนี้อีกคันหนึ่งมาจากท้องที่ห้วยพึ่ง แต่ว่าไปเอาทะเบียนของรถอีกคันหนึ่งมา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 สวมใส่ไว้ ซึ่งตอนนี้ผู้เสียหายห้วยพึ่งก็ได้แจ้งความไปที่ห้วยพึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาดำเนินการไปส่วนหนึ่งนะครับ ก็ฝากเตือนว่าในคดีเนี้ย ผู้ต้องหาเองเนี่ยไม่ใช่แก๊งลักรถหรือแก๊งลักรถถอดอะไรแต่อย่างใดเป็นเป็นเพียงแค่ มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยเจอรถมอเตอร์ไซค์ที่เสียบกุญแจเนี่ยจะหยิบฉวยไปขี่เล่นหมดน้ำมันก็ทิ้งแล้วก็ไปเอาคันอื่นไปเรื่อยเป็นนิสัยลักเล็กอย่างนี้นะครับ ฝากข้อห่วงใยกับพี่น้องประชาชนว่าการ จอดรถไว้เนี่ยอย่าพยายามเสียบกุญแจไว้ให้ล็อกคอหรือล็อกป้องกันให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมกุญแจเสียบไว้มันเป็นตัว ให้กับคนร้ายที่ลักรถได้ง่ายขึ้นนะครับก็ฝากเตือนนิดหนึ่งนะครับในการจอดรถป้องกันทรัพย์สินของตนเองนะครับส่วนผู้ต้องหาเองก็มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย แค่นั้นเองเป็นคนในพื้นที่ไว้ สมเด็จมาก่อเหตุในท้องที่นี้นะครับในส่วนนี้ทางตำรวจสภ.คำม่วงก็ ก็จะได้ส่งมอบของกลางเป็นรถจักรยานยนต์คืนกับผู้เสียหายส่วนตัวผู้ต้องหาก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับเป็นหลักฐานที่เราตรวจที่ได้ก็มีรถเป็นซึ่งเป็นของผู้ของผู้เสียหายจริงนะครับเสื้อผ้าก็ตรงกับที่ในในวันเกิดเหตุ นะครับรถ กางเกงยีนก็ใช่แล้วก็เข็มขัดก็ใช่แล้วก็รองเท้า ใช่นะครับสอบสวนผู้ต้องหาอีกก็ให้การรับสารภาพ นะครับ มีอะไรสอบถามไหมครับ
อ๋อ
เป็นผู้เสพบางครั้งก็คือลักเล็กขโมยน้อยไปซื้อ
ตรวจปัสสาวะเจอ ตรวจปัสสาวะเจอ
นะครับ ตรวจปัสสาวะนี่มันไม่ได้เสพมาหลายวันแล้วตรวจไม่เจอเพราะว่าไม่ได้เสพหลายวันเพิ่งเพิ่งเอารถไปแล้วยังไม่ได้ไป ไม่มีเงินเสพแต่ก็เสพเป็นบางครั้งนานๆเสพที
ครับ
นะครับ
อันนี้คือชุด
ผู้เสียหายเองก็จำได้ใช่ไหม
ครับ
พยานจากป้าคนหนึ่งก็ก็จำได้ว่าวันก่อนเกิดเหตุได้คุยกับ
โอ้เห็นไม่เห็นจำได้คนนี้แหละชุดนี้แหละ
ผู้ต้องหาชุดนี้
ไปสังเกตอยู่
ไปสังเกตอยู่
อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ไปด้อมๆมองๆนะครับในบ้านตรงนั้นนะครับ
คือ ไม่ได้เอาไปขายขี่เอาไปขี่เล่น
ไปขี่ไปขี่เล่นหมดน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนคันใหม่
อ๋อ
ไปไปเจอคันใหม่มันจะชอบไปลักตามบ้านที่เป็นงานงานบุญงานกฐินนะแล้วชาวบ้านมันจะมีรถหลายคันแล้วก็เสียบกุญแจไว้ จะไปดูไปดูคันไหนที่มีกุญแจก็จะขี่ไปเลยพอหมดน้ำมันก็จะเปลี่ยนคันใหม่ก็เปลี่ยนทะเบียนไปคันเรื่อย นิสัยเป็นอย่างนี้ชอบชอบชอบเปลี่ยนรถใหม่ไปเรื่อยๆโดยไปลักเล็กขโมยน้อยบางครั้งก็เคยถามว่าเอาไปคืนเจ้าเขาก็ดีทำได้นะทะเบียนไม่ติดทะเบียนวันนั้นติดอยู่ใช่ไหม
ติดอยู่
อ่าถ้ากำนันถอยไปอ่าไปเออไป
นี่มันออกออก
มันมันแกะออก
กระจกก็ออก
อ่าก็จะก็จะออกเดินไปข้างหน้าไป อ่าไป ชัดเจนเนี่ยนี่คือเจ้าของเจ้าของทรัพย์สินนะครับเห็นชัดเจนจำได้
จำได้รถตัวเองครับ
นะครับ อืมเหตุใดที่ต้องเสียบกุญแจไว้
เป็นงานเตรียมงานแต่งของลูกชายครับ
คิดว่าจอดไม่นานก็เลยเสียบไว้เนี่ยคากุญแจไว้เนี่ย ฝากเตือนด้วยนะครับเป็นห่วงใยจากตำรวจเราว่าการ การจอดรถเนี่ยอย่าไปเสียบกุญแจคาไว้มันเป็นจุดล่อแหลมนิดนึงนะครับ นะจำได้อ่ะเสื้อผ้านี่ป้าป้าดูเสื้อผ้าใช่ไหม เสื้อผ้า
คนนี้ได้ที่พูดด้วยที่เห็นเห็นพูดพูดด้วยจำได้
อ่ะป้าคนนี้จำจำเสื้อจำอะไรได้นะครับเสื้อผ้าของผู้ต้องหาเสื้อเสื้อที่เรายึดมาได้นะครับ เข็มขัดนี่ใช่ไหม อ่ารองเท้าก็ยิ่งใช่เลย
เห็นเห็น
ตากภาพสีชัดเจนนะครับ
คนคุยกันอยู่ เลยประเดี๋ยวตั้งแต่โดนๆประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็จะ มาสังเกตรถจากของก่อน
อืม
พอเห็นบ้านนี่ ก็ตั้งถามผู้นั้นถามผู้นี้อยู่
นึกว่าผู้ที่ไป
ขึ้นว่าญาติขี่ไปธุระหันเรื่องธุระนี่นะนะ
อืม
ก็เลยคนเหลือคำมาไว้สามวันจังถามหากันมีคนให้ขี่ไปได้วันนี้
ตอนแรกเข้าใจว่าญาติเอาไปที่ไปแจ้งตำรวจแต่แรกถูกไหม
อ๋อ ไอ้
จะ
ที่ที่หลังเนี่ยเสียบกุญแจไปอีกว่า
บ่ครับบ่เสียบบัดนี้จอดแล้วย่อมแล้วครับ
เออฝากฝากคนอื่นด้วยเออฝาก
ไป รับ
ฝากฝากไว้เลยฝาก
เออ
ครับ
ฝากฝากคนที่ดูดูด้วยเออ
ฝากฝากคนที่เสียบกุญแจไว้รถเนาะ
เออ
ให้ถอดออกทุกคันด้วยถ้าจอดอันตรายครับ
อืม
มันเป็นมันเป็นตัว
มันเป็นยังไงวะเนี่ยมันนิสัยเนี่ยครับมันเป็นงานจากของนะฮะที่ญาติอยากซอยอยากขี่ไปธุระอ่านไปซื้ออันซื้อนี่นะแม่
คือเอาคือเอาเอาประมาท
ครับ
ประมาท
ผมประมาทครับแต่ว่าตัวหลายๆเพราะว่าไอ้เตือนให้ชาวบ้านในจักน้ำเนี่ย ชาวบ้านเดือดร้อนหัวหน้าวันก็เดือดร้อนทั้ง
อ่ะ ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของเราต้อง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 ทำอยู่แล้วนะทางตำรวจเรา อ่า อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นหน้าเป็นหน้าที่แล้วเป็นหน้าที่ครับต้องขอบคุณทีมงานของผม
ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ ติดตามรถได้แล้วก็ทางทีมงานของ
อ่าของกับไลฟ์สดไป
ช่องหาช่องไหนช่องทีวีครับทุกช่องเด้อขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามและออกข่าวและก็ไต้หวัน
อ่า อ่าสายมาเลย
ไต้หวันเฮาก็ฮู้จักว่าวันนี้บ่ให้ประมาทให้ถอดกุญแจ
ผู้ที่จับต้องขอบคุณผู้ที่จัด อ่าพอละอามาจะพอแล้วนะ
ครับทุกช่องนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ส่งไลน์